ความจริง
และไม่ชอบการเอารัดเอาเปรียบจากผู้ใดและไม่ชอบให้ใครมา
มันอยู่ในสายเลือด ความซื่อสัตย์ มันอยู่ที่สันดาน
เป็นนักสะสม
รถหลายคันเนี่ยเขาก็งงเอ๊ะทำไมคันนี้นิ่งอยู่นี่นะ
เอ้ยนี่ถ้าเกิดว่าเห็นนี่จะคิดว่าเมาแล้วไม่ไหวแล้วจอดอยู่แบบนี้แล้วนะ
ครับ ครับ
เนี่ย
หน้าไว้เนี่ย
โอ้
เนี่ยเห็นไหมทั้งแดดแยงตาทั้งอากาศร้อนทั้งอะไรสุขภาพด้วยการนอน
สวัสดีครับ
พักผ่อนไม่เพียงพออีกนะ
ค่ะ
อันตรายมากๆดีไม่
ผมท็อปทุ่งนาสิครับ
ใช่
เราก็อย่าฝืนนะ
TK พระเครื่องไทย
อีกนิดเดียวจะไหวนะอีกนิดเดียวจะไหวนะ
ไอ้อีกนิดนึงอ่ะไม่เคยรอดเลยนะ
นั่นแหละ ครับ นะครับเดี๋ยวมาดูข่าวนี้กันแต่คนนี้นอนพอ
ความจริงอยู่ในสายเลือด
แล้วก็ล งพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้จะไปพูดคุยไป
ความซื่อสัตย์มันอยู่ที่สันดาน วันนี้นำพามาให้ดูสององค์ครับ
หารือกันเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่แต่ปรากฏว่า
สมเด็จพระระฆัง เป็นแม่พิมพ์ตัวเดียวกันแต่คนละขนาดคนละไซส์นะครับ
แม่คุณผู้ชมฮะ ก่อนไปถึงก็มีเหตุการณ์ซะแล้ว
ค่ะ
เป็นเหตุการณ์ต้อนรับเลย
มีให้ดูถึงสององค์นะครับเปรียบเทียบกัน
นะคุณผู้ชมฮะก่อนที่คณะของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและก็เป็นที่ปรึกษาประธานอาเซียนเนี่ยนะครับจะเดินทางถึงท่าอากาศยานนราธิวาสเพียงชั่วโมงเดียวปรากฏว่ามีเหตุใหญ่เหตุนี้ครับคุณผู้
นะครับ เรามาดูองค์เล็กก่อนนะ
ค่ะ
ชมฮะเหตุระเบิดรถกระบะของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงประจำท่าอากาศยานที่จอดอยู่ตรงข้ามหอบังคับการบินครับห่างจากอาคารผู้โดยสารประมาณ200เมตร
มา เปรียบเทียบกันนะครับ
เป็นเหตุให้มีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บเล็กน้อย4รายนะครับคุณผู้ชมฮะจากการตรวจสอบพบว่าคนร้ายเนี่ย
นิดนึง นี่ ตรงแขนครับนะวันนี้จะใหญ่กว่า
ลอบนำระเบิดแสวงเครื่องหนัก 2-3 กิโลมาซุกไว้บริเวณคัสซีของรถข้างถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับแต่โชคดีที่ระเบิดไม่มีส่วนประกอบของชนวนระเบิด
ขนาดใหญ่กว่าแน่นอนครับนิดนึง อย่างที่ผมบอกครับ พระสมเด็จ วัดระฆังมีทั้งหมด 5 ขนาด5ไซส์
จึงไม่ทำให้ถังน้ำมันมันระเบิดไปด้วยนะฮะ
นะครับ วันนี้เป็นพิมพ์นิยมขนาดนิยมดูเนื้อนะครับ
มีแค่ไอ้ไฟเลี้ยวเมื่อกี้ด้านขวานะครับที่มันหลุดออกมาเท่านั้นเอง ทีนี้นายทักษิณชินวัตรบอกว่าการลงพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ในครั้งนี้นะครับนอกจากมาในนามที่ปรึกษาประธานอาเซียนนายอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียแล้วนะครับ
เสียบไหม นะครับ เม็ดมวลสารเนื้อจัดจ้านมาก สวยเฉียบข้อแขนยังลึกนะครับนี่เส้นผ้าที่เห็นชัดเลย
ยังมาในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีและผู้สนับสนุนรัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่มี
วันนี้เห็นชัดนะครับ ตามระเบียบเลย
ลูกสาวเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ
ขนาดไซส์นี้นี่เดี๋ยวเรามาดูไซส์กัน
ส่วนสาเหตุที่มาในครั้งนี้เพื่อต้องการรับฟังข้อเสนอแนะแล้วก็แลกเปลี่ยนแนวทางพัฒนาพื้นที่และสันติสุขชายแดนภาคใต้ร่วมกับผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่นนะครับโดยเน้นไปที่การพัฒนาการศึกษาและก็จะหาทาง
ขนาดไหน ลองตะแคงข้างดูครับ ซอกมีคราบแคลไซต์เล็กน้อยครับซอกแขนเนาะ
นำผู้ที่หลงผิดกลับบ้านนะครับ
เม็ดเนื้อจัดจ้านมากวันนี้สวยมากครับไม่ผ่านการใช้มีการตัดพิมพ์ได้ชัดเจนนะครับ
และก็จะนำข้อมูลที่ได้หารือกับนายกมาเลเซียและอินโดนีเซียเพื่อร่วมกันแก้ปัญหาให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับประโยคหนึ่งที่นายทักษิณชินวัตรพูดกับผู้นำศาสนาและชาวบ้านใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้คือ
เฉียบมากเห็นไหมนี่
ผมขออภัย
ปึ๊กเลยนะครับ
ในสิ่งที่ผมอาจจะทำสิ่งที่ไม่ถูกใจหรือผิดพลาดไปบ้าง ในร้อนไปบ้างนะครับอาจใจร้อนไปบ้างนะฮะ ผมต้องขออภัยด้วยแต่ยืนยันว่าตอนผมเป็นนายกรัฐมนตรี
ยิบแบบนี้นะ ดีไหมครับแข็งไหม ใช้ได้
มีความห่วงใยพี่น้องประชาชน 100%
ไม่น่าเกลียด เป็นพิมพ์ที่สวยครับและสมบูรณ์มากไม่มีหักไม่มีซ่อมดูขานะครับ
วางระเบิดนะครับนายทักษิณยังบอกแบบนี้บอกว่าเชื่อว่าเป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์เท่านั้น
ดู เชิงช่างนะครับดูขานะครับเป็นขัดเพชรนะครับตรงนี้นะ
บางคนอาจจะคิดว่าจะทำให้ผมเนี่ยตกใจ
และเส้นพัดที่เป็นบางๆเลย
แต่จริงผมเป็นคนใจแข็งนะถูกลอบฆ่ามา 4 ครั้งก็ยังเฉยๆแค่นี้ไม่กลัวใครจะต้อนรับผมที่ไหนก็รับได้หมด
ตรงนี้เฉียบจริงๆครับ รับรองเลยดูง่ายครับ ลองมาเทียบดูกับพิมพ์นิยมนะครับหลักๆของผมนะ
ว่าเป็นหนึ่งในปัญหาและเป็นความท้าทายของทุกรัฐบาลนะ
นี่เป็นพิมพ์นิยม นะครับนี่แขนจะบางหน่อย
คือเป็นปัญหาที่กินเวลามายาวนานหลายปี
ตรงนี้แขนเรียบ รัดครับ สมบูรณ์มากๆครับบอกเลยครับดูรอยตัดนะเห็นไหม
ซึ่ง ก็ยังแก้ไม่ได้เนี่ยฮะแล้วก็พาดหัวในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
มีขอบเกินเนื้อเกินครับนี่วันละครั้งเนี่ยตัดไปปุ๊บเนี่ยมีฉีกออกเห็นไหมครับ
นะทักษิณชี้ ปีหน้าใต้สันติสุขขออภัยเหตุการณ์กราด
ไม่ใช่สันครับฉีกออกตัดออก ดูง่ายครับสำหรับองค์นี้นะองค์นี้มีราคาหลายล้านครับหลักล้านเลยครับอยู่แล้วครับ
พี่ผู้ชายตามหาเมียสาวเจ้ยและให้เงินรางวัล 20,000เล่าข่าวไปปั๊บ
ถ้าจะให้เปิดล้านห้าครับ สมบูรณ์จริงๆนะมาดูองค์ที่สองครับพิมพ์ใหญ่เหมือนกันลักษณะเดียวกันนะครับ
ตอนกลางวันประกาศยกเลิกเลย
เป็นแม่พิมพ์เดียวกัน
คือรู้ว่าเมีย
จะเป็นตระกูลเดียวกันครับดูแขนครับเห็นไหมครับ
ยังมีชีวิตอยู่ แต
นี่
่
ตามตำราอยู่แล้ว
ของเมียคือไม่เอาแล้วอะ
นะ ดูระดับชั้นก่อน
กับเธอแล้วให้เธอดูแลลูกไปละกันพอรู้วัตถุประสงค์นี้ก็เลยยกเลิกเงิน 20,000ค่ะ
พิมพ์ใหญ่นะ ครับนี่ slope นี่
และรูปที่เห็นนี่คือสาวเจ้ยเมียวัย 22ปีที่พี่ผู้ชายเนี่ยตามหานะคุณผู้ชม
ลงมาสไลด์ลงมานี่ดูตาเปล่าเลยครับเห็นไหม หันกล้องเห็นไหมครับ slope ลงมาตื้นลึก
คือ พี่ผู้ชายเนี่ยนายคมสันภูลกลางเป็นหนุ่มรับเหมา
ไล่มาซอกแขนลึกสุดนี่ระดับชั้นครับดูง่ายๆฝั่งนี้นิดนึง
โพสต์ตามหาเมีย สาวเจ้ยหรือว่านางสาวพิสมัยแมน
นี่ก็รักต่างวัยสินะ
ใช่ใช่
นะครับนี่วางนี่เลยเห็นไหม
ก็ห่างกันเป็น10 กว่าปีเหมือนกันนะคะ
นู่นแต่ต้องมีรอยจ้ำครับมีรอยจ้ำขอบ
คือหายออกจากบ้านไปตั้งแต่เช้าวันที่ 19 กุมภาแล้วรู้แค่เบาะแสว่ามีคนเจอเมีย
เป็น master ครับแล้ว slope ลงไปเห็นไหมครับไล่ระดับไป
เดินอยู่ริมถนนสาย 344 ที่บ้านบึงชลบุรี
สวยงามมากตรงนี้นะลองดูตาเปล่าครับ
แล้วที่โพสต์บอกว่าใช้คำว่าเมียรัก ใครแจ้งเบาะแสเมียรัก
นะครับ ทะแยงลงไปครับมีการตัดลงไปอย่างนี้ลักษณะแบบนี้ครับดูง่ายๆครับ
ใช่กลับมาเถอะมาหาฉันกับลูกเถอะใครที่แจ้งเบาะแสให้ไปเลย 20,000 บาท
เสียงมันชำรุดเล็กน้อยครับหน้ามีบากนิดนึงแต่ถือว่ายังสมบูรณ์ครับ
แล้วเมื่อวานนี้แหละ ตอนเที่ยงขวัญพี่ผู้ชายพี่คมสันเนี่ยก็โพสต์อัปเดตได้เบาะแสแล้วนะ
เนี่ย ซอกของซอกแขน นอนนิ่งๆกินนิ่งครับ
รู้แล้วนะว่าเมียเนี่ยยังมีชีวิตอยู่
เส้นพาทิพย์ยังเห็นชัดพอสมควรเล็กน้อยครับดูรอยตัดต่อนะ
แต่ก็จะเลือกที่จะไป
ผมไปอีก
ใช่
ครับขอบสันตั้งขึ้นมาปึ๊ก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 เห็นไหมครับ
ดังนั้นเมื่ออีกฝ่ายเลือกทางเดินจะขอแยกย้ายไปโฟกัสงานทำงานแล้วก็เลี้ยงลูก3 คนละกันคือแปลว่าพี่ผู้ชายเขาก็จะ
ดูง่ายเลยเห็นไหม โอ้โหเฉียบจริง เนื้อครับ มีเนื้อเกิดด้วยเห็นไหมครับ หน้าด้านมีเนื้อตุ๊บตับ
ไปโฟกัสงานดูแลลูก
ความรักเมียรักไม่เอาละ
ใช่
ดูขอบตัดครับเห็นไหมครับ
ยกเลิกเลย
น้ำใจ 20,000
นี่
ถูกต้อง
ขอบมีเกินครับ
นักข่าวก็เลยไปคุยนี่
วันละครั้งก็มีเกินอยู่นะครับหน้าหลัง
999 นะคะ ไปคุยเมื่อวานนี้ก็บอกว่าโอ้ยหลังจากที่มีคนแจ้งมานะว่ามีคนเจอเมียผมเนี่ยไปเป็นลูกจ้าง
ด้านบนเห็นไหมครับ เฉียบๆอยู่ แบบนี้จะบอกว่าไงนะครับ
ร้านไก่ย่างร้านอาหารตามสั่งอยู่ที่ซอยเชิดน้อยที่บ้านบึง
ไม่เจ๋งก็ไม่ได้แล้วถูกไหม ไงก็ฝากกดดูติดตามแล้วกันนะครับ
ผมนะ พอรู้ข่าวพี่สาวผมแม่ยายนะรีบไปเลยที่ร้านไก่ย่างนั่นน่ะแต่ไปถึงปุ๊บไม่เจอแล้วอ่ะ
เราจะมีภาพสวยๆมาให้ดูกันตลอด นะครับ วันนี้ มีราคาครับองค์นี้1.5 ล้าน
คงรู้มั้งว่าผมรู้ข่าวแล้วเขาคง
องค์นี้ 2.5 ล้านสวยๆพิมพ์ใหญ่นะฟังเสียงนะครับ
ที่จะแบบลาหยุดไม่มาทำงานแล้วก็หนีไปอะค่ะ
เนี่ย ถ้าบอก
ถามไปว่า
ไม่แก่งก็ไม่ได้ครับเห็นไหมครับนี่ครับ
พี่พูดความจริงมาเหอะ
หนึบมาก
พี่ทะเลาะกับเมียหรือเปล่า
นะอันนี้มีรอยหดย่นชัดเจนอันนี้อาจจะดูแบบตึงนิดนึง
มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าเมียพี่โกรธพี่แบบโอ้โหดูหนีไปแบบนี้
นะครับ แต่ว่าพระได้ล้างเนื้อครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
โอ้ย ผมอยู่กินกับเมียผมมา
ง่ายๆดูง่ายๆ
อยู่
สไตล์ผมแล้วกันครับ
อยู่กินกันมาเป็น
ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับ
ปีแล้ว แล้วผมเนี่ยให้เมียทำงานบ้าน
1.5 ล้าน2 ล้าน
แล้วก็
สวยงามจบได้ครับ
ซักผ้าลูก
รับประกันคุณภาพ
ไม่ให้
จริงใจชัดเจน
ก็คือให้เป็นแค่แม่บ้าน
นะครับ บอกแล้วครับ ความจริง
อันนี้ตามที่พี่เขาบอกนะ
มันอยู่ในสายเลือด
แม้ว่าจะเตือนว่าแบบเนี่ยดูแลบ้านให้ดีหน่อยทำความสะอาดบ้านให้ดีหน่อยแล้วก็เตือนซักเสื้อผ้าลูก
นะครับ ความซื่อสัตย์มันอยู่ในสันดานฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ
แต่ที่ผ่านมาผมว่าผมก็ดูแลเมียดีนะ